เล่นกับแม่เขาน่ะ เอ้ย
แม่เวียนหัวเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยจะถึงพอเหอะไม่ต้องหมุนเราเวียนหัว เราไม่เคยนอนเปลไงเราเวียนหัว
เอ้ ไปอีกหน่อยลูก
โอ้ยไม่เอาแล้วอ้วนเราเวียนหัว
อือ เอาพอดิ
เราจะหมุนทำไมเนี่ย
ก็ลุกดิ
อืม
ก็ลุกดิ ลูกจะได้เล่น
<laughs> จะบ้าหรือไง
ลูกมันเล่นอยู่เอง
พอแล้วแม่เวียนหัวแม่เวียน โอ้ยจะถึงทำไมเนี่ย
นั่ง เดี๋ยวอ้วกแตก
อ้วนลูกมันจะลง
<laughs> เอาต่อไหมลูก ต่อไหม
โอ้ยแม่เวียน
ต่อไหมต่อไหม ต่อไหม เออค่อยๆไป ค่อยๆไปเนาะ
แม่เวียนหัว
ค่อยๆไป ยกขาขึ้น
ถ้าถ้ามีพวกไอ้กองแก้วก้นเมตันเนี่ยมันจะรู้เรื่อง
ตันยกขาขึ้น ยกขาขึ้นตันยกขาขึ้น ยกขาขึ้น เออ ยกขาขึ้นนะลูก อืม
โอ้ไม่ไหวเวียนหัว
ไป
อ้วนนายไม่กลัวลูกมันเวียนหัวเลย
มันไม่เวียนหรอกเด็กอะ
นายเป็นเอาความคิดของนายมาวัดกับเด็กได้ไง
สนุก มันไม่เวียนเด็กอะ มันชอบจะตาย มันไม่ได้เร็วด้วย แล้วมันก็ไม่ได้เร็วมากด้วย
โอ้ย